สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ YOU WIN I Win Official manchestercity งานเข้า เป็ป กวาร์ดิโอล่าพลาดคุมทีมก่อนเบรกทีมชาติ โดยแมนเชสเตอร์ซิตี้ประกาศยืนยันเมื่อวันอังคารที่ 22 สิงหาคมว่า เป็ป กวาร์ดิโอล่าผู้จัดการทีมชาวสเปนิชเข้ารับการผ่าตัดที่หลังและคาดว่าจะกลับมาคุมทีมข้างสนามได้หลังจากผ่านช่วงเบรกทีมชาติในเดือนกันยายนนี้ การผ่าตัดดังกล่าวผ่านไปด้วยดีและเวลานี้กุนซือวัย 52 ปีจะอยู่พักฟื้นที่บาร์เซโลนาต่อไปโดยคาดว่าจะกลับมาคุมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ข้างสนามได้หลังผ่านช่วงเบรกโปรแกรมทีมชาติต้นเดือนหน้า ในช่วงที่เป็ป กวาร์ดิโอล่าไม่อยู่คุมทีมเรือใบสีฟ้านั้นจะมีควนมาลิโยผู้ช่วยทำหน้าที่แทนทั้งนำทัพลงซ้อมและการสั่งเกมข้างสนามในเกมนัดเยือนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในวันอาทิตย์ที่ 27 สิงหาคมนี้และจะรับมือกับฟูแล่มในวันเสาร์ที่ 2 กันยายนก่อนที่จะกลับมาหลังเบรกทีมชาติซึ่งมีโปรแกรมไปเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ด ในวันเสาร์ที่ 16 กันยายนนี้ สุดท้ายเรือใบสีฟ้าส่งข้อความอวยพรถึงกุนซือคนเก่ง ทุกคนที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ขออวยพรให้เป็ป กวาร์ดิโอล่าฟื้นตัวอย่างรวดเร็วและตั้งตารอคอยที่จะได้พบกับเขาที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ในเร็วๆนี้ ทีมงาน JBOThailand และ YOUWINIWIN ขอให้เป็ป กวาร์ดิโอล่าฟื้นตัวและกลับมาในเร็วๆนี้ได้เช่นกันครับ ขาดความหนักแน่นเกลี่ เนวิลจวกแมนยูตัดสินเรื่องเมสันกรีนวูดนานเกินไป แกรี่ เนวิลตำนานแบ็คขวาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอดสโมสรแห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษกล่าวว่าปีศาจแดงทำไม่ถูกที่ใช้เวลานานเกินเหตุกว่าจะตัดสินใจเรื่องอนาคตของเมสันกรีนวูดโดยเมสันกรีนวูดโดนเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าจับกุมเมื่อช่วงเดือนมกราคมในปี 2022 จากการที่โดนแฟนสาวกล่าวหาว่าทำร้ายร่างกายเธอรวมถึงบังคับให้เธอมีเพศสัมพันธ์ร่วมกับเขาซึ่งมันก็ทำให้เจ้าตัวไม่ได้เล่นฟุตบอลตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาตามไปด้วย ทั้งนี้เมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาศาลตัดสินให้เมสันกรีนวูดพ้นผิดเพราะพยานปากสำคัญไม่ได้มาให้การรวมถึงมีข้อมูลปริศนาบางอย่างที่ทางศาลไม่ได้เปิดเผยแต่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังสั่งพักงานเขาต่อไปพร้อมกับทำการสอบสวนเป็นการภายใน ที่จริงก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวลือว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมที่จะอ้าแขนต้อนรับเมสันกรีนวูดกลับเข้าสู่ทีมแต่ล่าสุดเมื่อมีการประกาศแล้วว่าแข้งชาวอังกฤษจะไม่ได้มาเล่นให้กับทีมอีกต่อไปท่ามกลางกระแสคัดค้านกรีนวูดอย่างหนักในช่วงเดือนที่ผ่านมาซึ่งทางเนวิลบอกว่าปีศาจแดงทำถูกแล้วที่ตัดสินใจแยกทางกับเขาแต่บอกว่ามันใช้เวลานานเกินไป อดีตแบ็คขวาคนดังเผยว่าใช่ผมคิดว่าพวกเขาทำถูกแล้วทั้งสำหรับผมและใครก็ตามที่ได้เห็นหลักฐานที่ถูกเปิดเผยออกมาในตอนแรกน่ะ มันก็ชัดเจนแล้วว่าตั้งแต่วันแรกว่าเขาจะไม่ได้เล่นให้กับแมนยูไนเต็ดอีกและสุดท้ายพวกเขาก็ตัดสินใจแบบนั้น อย่างไรก็ตามผมต้องบอกเลยว่ากระบวนการกว่าที่จะมาถึงจุดนี้มันเลวร้ายมากๆผมคิดว่าเมื่อคุณเจอกับสถานการณ์ที่สำคัญและยากลำบากแบบนี้แล้วนะ มันก็ต้องมีความเป็นผู้นำที่แข็งแกร่งและมีอำนาจที่น่าเชื่อถือเพื่อที่จะตัดสินใจเด็ดขาดและรวดเร็วคนที่เป็นผู้นำต้องมีคุณสมบัติแบบนั้นและแมนยูไนเต็ดไม่มีสิ่งนั้น เนวิลบอกด้วยว่าที่จริงเรื่องนี้ควรจะให้หน่วยงานอิสระเป็นคนตัดสินไม่ใช่ตัวสโมสร ประเด็นการทำร้ายร่างกายและแสดงความรุนแรงต่อผู้หญิงน่ะผมมองว่ามันจำเป็นต้องตัดสินด้วยความเป็นอิสระแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ควรจะเป็นคนตัดสินในประเด็นใหญ่แบบนี้ มันไม่ได้จะเป็นเพียงผลดีต่อพวกเขาเท่านั้นแต่จะเป็นผลดีต่อวงการด้วย หลายคนพูดว่ามันจะมีผลต่อชื่อเสียงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่มันรวมถึงชื่อเสียงของพรีเมียร์ลีกด้วย ในมุมของผมนั้นประเด็นที่สำคัญและยิ่งใหญ่แบบนี้น่ะมันควรจะถูกตัดสินด้วยคณะกรรมการที่ไม่ได้ขึ้นตรงต่อใครเพราะมันเห็นได้ชัดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่มีทักษะและความสามารถที่จะรับมือกับสถานการณ์นี้ได้อย่างเหมาะสมมันเป็นเรื่องที่เกินขอบเขตประสบการณ์และความสามารถของพวกเขา แกรี่เนวิลจวกแมนยูไนเต็ดตัดสินเรื่องเมสันกรีนวูด หลังจากนี้เราต้องมาติดตามดูกันว่าอนาคตของเมสันกรีนวูดจะไปลงเอยกับสโมสรไหนกันแน่ สุดท้ายแล้วขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามชมคลิปฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ